สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิจะเอางานลูกค้ามาให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ test ยิงให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ งานวันนี้ test วันนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้โอเคนะ แล้วก็ส่วนมากนะคะรอบรอบนี้จะเป็นตัวยาวนะคะ จะมีตัวยาวปีกแคบนะคะแปดมิล แล้วก็ตัวยาวปีกแคบสิบมิลนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสั้นอ่ามาดูตัวสั้นก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสั้นลำแปดมิลปีกอลูนะคะ ลูกค้าอันนี้คือราคาตัวนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวสั้นปีกอลูนะคะ ราคาเฉพาะตัวปืนนะ ส่วนสายสะพายลูกค้าสั่งเพิ่มนะคะ อันนี้ชุดเป็นชุดสายสะพายหูกวินปลดเร็วนะคะ เราก็กดตรงกลางนะคะ กดออกเห็นไหมคะ ง่ายๆ เห็นไหม เวลาจะใส่ก็แค่ กดเข้าไปเห็นไหมคะ ปรับได้นะคะ ยาวมาก ปรับสั้นปรับยาวได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ แบบนี้เลย ถ้าใครสนใจนะคะ อ่ามาดูตัวยาว ตัวยาวปีกแคบลำแปดมิลกันก่อน ตัวนี้นะคะ ตัวยาวปีกแคบนะคะลำแปดมิลนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะจะได้ไปแบบนี้เลยนะ ยางจะเป็นเส้นหนึ่งนะคะ ปกติจะใส่ไปเส้นหนึ่งนะคะ ราคาตามนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่ม บวกเพิ่มยางเสริมนะคะ ใส่อีกหนึ่งเส้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ อ่าแล้วเรามาดู อันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่ม แต่ตัวนี้เป็นลำสิบมิลนะคะ อันนี้เป็นลำสิบมิล ตัวนี้เป็นพันท้ายลงสีดำเงาเนาะ โอเค ปีกแคบลำสิบมิลนะคะ อันนี้ปกติจะราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะลำสิบมิลนะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มยางนะคะ อันนี้เป็นเพิ่มยางเส้นใหญ่นะ ตัวนี้เพิ่มยางเส้นใหญ่อีกสองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ จะได้งานแบบนี้เลยนะคะ ถ้าในกรณีที่ใครจะให้เก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางมีนะ แต่ว่าจะบวกเงินเพิ่มนะคะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทคือค่าขนส่งนะคะ ค่าส่ง แล้วก็อีกค่าหนึ่งคือค่า ซี โอ ดี คือค่าเก็บเงินปลายทางผ่านบัญชีบริษัทขนส่งเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยววิจะ test ยิงให้ดูทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ จะมา test สามตัวนี้นะคะสามตัวนี้จะเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะแปดมิลนะคะสองตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นสิบมิลนะคะ อ่า เรามา test ตัวแรกนะคะแปดมิลตัวแรกนะคะ ค้ำก่อนนะคะ แล้วก็ดึงยาง ดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะ โอเค จัดยางนิดนึงนะ ลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลนะคะ ใส่ลงไป อ่า เวลาเรา test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกเห็นไหมคะ ไม่ลั่นเนาะ ทีนี้เวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้าย ปลด safe นะคะ อ่ากระบอกแรกนะคะ อ่ามาต่อกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็แปดมิลนะคะ ดึงยางเข้าหาตัวนะคะ โอเค ลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลนะคะใส่ลงไป เวลาเรา test safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวา เห็นไหมคะไม่ลั่นเวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ โอเคนะคะ ต่อด้วยสิบมิลนะคะ ค้ำเลยนะคะ อ่าดึงยางเข้าหาตัวค่ะ จัดยางนิดนึง ลูกสิบมิลนะคะ ลำสิบมิลใช้ลูกสิบมิลนะคะ เวลา test safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวาลองไกล เวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ได้แล้วนะคะสิบมิล ค่ะเดี๋ยว test ยิงตัวสิบมิลนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสิบมิลนะคะพานท้ายลงสีดำเงานะ นะคะมาลองเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่มเงินนะคะเพิ่มยางเนาะให้เป็นยางเส้นใหญ่นะสำหรับวิจะดึงยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อ ต้องตั้งหลักดึงยากหน่อยสำหรับวินะคะต้องใช้แรงเยอะ <laughs> ดึงยากอ่าทีนี้ จัดยางนิดนึงนะคะ ลำสิบมิลใช้ลูกสิบมิลนะคะใส่ลงไป แล้วก็เวลาเรา test safe นะคะมือซ้าย กดไปทางขวา ลองไกล นะคะเวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแปดมิลนะคะ ค้ำนะคะแล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวนะคะ โอเค จัดยางนิดนึง ค่ะลำแปดมิลนะคะใช้ลูกแปดมิลนะคะ ใส่ไป เวลาเรา test safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวา เห็นไหมคะไม่ลั่นเนาะ ทีนี้เวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ โอเคนะคะ จะ test ยิงตัวยาวนะคะ อันนี้จะเป็นตัวยาวลำแปดมิลปีกแคบนะคะ เราค้ำก่อนนะ แล้วก็ดึงยางเส้นหลักนะคะ เข้าหาตัวนะ ดึงยางเข้าหาตัวนะคะ โอเค เห็นนะ แล้วก็จัดยางนิดนึงให้พอๆกันนะคะ เวลาเราใช้นะคะ ใช้ลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลนะ ใส่ลงไปเลย อ่ะ เวลา test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกลดูไม่เห็นนะคะ อ่ะ เห็นไหมไม่ลั่นนะ อ่ะ เวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ นะคะ โอเคนะ ได้แล้วนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสั้นปีกอลูนะคะ ลำแปดมิลนะ แล้วก็ลูกค้าให้ใส่สายสะพายผูกกวินปลดเร็วนะคะ ตัวนี้จะเป็นรับสายแรงกระแทกได้นะคะ สาย แล้วก็จะปรับได้ยาวด้วย หูกวินนะคะ เดี๋ยวเวลาเราจะ test อันนี้นะคะ เราจะปลดออกให้ดูนะคะ คือกดนะคะ กดตรงกลาง แล้วก็ดึงออกนะคะ กดตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงออกเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวแบบนี้เลย แล้วก็เราค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัว จัดยางนิดนึงนะคะ โอเค จัดยางนิดนึง ลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลนะคะ ใส่ลงไป เวลา test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา เวลาปลด test safe ปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ นะคะ อันนี้เป็นปีกอลูตัวสั้นค่ะ